สวัสดีครับ ผมโค้ชโอ๊ตนะครับภัคพงศ์วิเศษศิลป์ครับก็เชื่อได้เลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยคนเรามักจะมีการทำงานที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีเวลาที่เร่งรีบทำให้ไม่มีเวลาในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกายต่างๆ วันนี้ผมก็จะมีในเรื่องของรูปแบบการออกกำลังกายที่เรียกว่า Circuit Training นะครับใช้เวลาน้อยนะครับกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันด้วย ซึ่งเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับผม ท่าแรก High Knee นะครับยกเข่าสูง 40 ครั้งครับ พร้อมแล้วไป พยายามยกเข่าให้สูงนะครับ ต่อไปท่าสควอตนะครับ ยืนแยกเท้าแล้วก็ย่อลงนะครับ พยายามหัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ทิ้งสะโพกมาด้านหลัง2 1 ต่อไปวิดพื้นนะครับ 20 ครั้ง วางมือตรงระดับหัวไหล่ครับกว้างหัวไหล่เล็กน้อย พร้อมแล้วไป3 2 1 มาครับไฮนีเหมือนเดิมอีก 20 ครั้งครับ ต่อไปก้าวย่อนะครับมาด้านหน้านะครับพร้อมแล้ว3 2 1 มา ก้าวย่อลงตรงๆนะครับ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ตัวตั้งตรงไว้นะครับ ต่อไปเป็นท่าแพงแจ็คนะครับ อยู่ในท่าแพงแล้วก็อ้าขากับหุบขานะครับ พร้อมแล้ว3 2 1ฮึบ พยายามให้ตัวตรงไว้นะครับ โอเคต่อไป high knee 40 ครั้งนะครับ สวยครับสวยนิดนึง ต่อไป push up นะครับ10 ครั้งวิดพื้น โอเคต่อไปแพลงนะครับแล้วก็ยกเท้าขึ้นทีละข้าง โอเคครับอันนี้ต่ออีกครับ20 ครั้ง ใกล้ครบแล้วอีกนิดนึง ต่อไปบริหารหน้าท้องนะครับ เป็นท่านอนเตะเท้า20 ครั้งมา โอเคต่อไปท่า scissor นะครับไขว้ขานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับโหเสียเหงื่อกันไปพอสมควรเลยนะครับก็อันนี้เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ง่ายใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ายากเกินไปเนี่ยก็ทำให้ช้าลงนะครับหรือว่าไม่กระโดดก็ได้นะครับแล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามันง่ายมากแข็งแรงนะครับเราก็ทำซ้ำ 2-3 รอบได้นะครับโดยที่พักแต่ละรอบเนี่ย 2-3 นาทีนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการออกกำลังกายไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราลงมือทำหรือไม่ลงมือทำนะครับเพราะสุขภาพของเราเนี่ยถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดผลนะครับ